สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Tantawan Tarot กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เช่นเคยเลยทุกคนนะคะ ก็มาทำ Pick a Deck อีกแล้วนะจ๊ะ ให้ทุกคนได้ร่วมสนุกเนาะสังเกตว่าเพื่อนๆชอบฟัง Pick a Deck กันเนาะเพราะว่ามันก็คงจะตื่นเต้น เพราะว่าโดยส่วนตัวเราเองก็ชอบฟัง Pick a Deck นะ มันรู้สึกว่าสั้นจบตัดจบแล้วก็สรุปรวดเร็วทันใจนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะให้ทำหัวข้ออะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ เดี๋ยวถ้าเราเห็นแล้วเรามีเวลาเราก็จะอัดให้นะคะ กับวันนี้นะคะหัวข้อที่ว่า เรานะคะและเขาจะมีโอกาสได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งไหมนะคะสำหรับคนที่ห่างกันไปเลิกลากันไปหรือว่าแยกทางกันไป แล้วก็มีความรอคอยนะคะ ที่จะได้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน กลับมารักกัน แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ ก็มาลองเสี่ยงทายสนุกสนุกดูนะคะว่า มันจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณและเขาจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้าสำหรับวันนี้นะคะมี 3 ตัวเลือกด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ตัวเลือกที่ 1 สีฟ้า ตัวเลือกที่ 2 สีเขียว และตัวเลือกสุดท้ายสี จะบอกว่าสีอะไรอะสีชมพูครีมครีมเนาะเรียกว่าสีครีมนะ ฟ้าเขียวครีมนะคะ ฟ้าเขียวและครีมนะคะทำจิตใจให้สงบนะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่กันได้เลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะเลือกกองไพ่กันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดู ตัวเลือกที่ 1 กันเลยนะคะสำหรับกองสีฟ้า แล้วก็เก็บกองอื่นไว้ก่อนนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้กับช่อง Tantawan Tarot กันด้วยนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากคนเดิมนะคะ ที่เข้ามาฟังตลอดเวลานะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจได้มากๆเลยนะคะ ว่าเราจะทำคลิปเนี่ย ถ้ามีคนฟังมีคนคอมเมนต์เนี่ย เราก็รู้สึกว่าโอ๊ยเพื่อนๆแบบตั้งใจฟัง เราก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้น พัฒนาให้มันดีขึ้น พยายามสรรหาหัวข้อต่างๆนานามาเพื่ออัดคลิปนะคะมาดูกันนะคะกับตัวเลือกที่1นะคะ ขออนุญาตดูพลังงานเพื่อนๆกองนี้ก่อนนะคะ ที่เลือกกองนี้เป็นอย่างไรบ้าง <laughs> คือใบแรกก็กระโดดมาเลยจ้า Tower อะ พลังงานก็คือ Tower นั่นเองนะคะKing of Wands สี่ถ้วย หนึ่งไม้เท้านะคะ 4 ไม้เท้านะคะ พลังงานของเพื่อนๆกองนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีอดีตนะคะ ในเรื่องของการเลิกลากระทันหัน การจบลงแบบไม่เป็นท่านะคะ หรือ เกิดอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มันไม่เป็นดั่งใจที่คุณคิดที่คุณวาดฝันไว้นะคะ คุณอาจจะมองในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ในการที่จะอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่มัน เกินบรรยายนะคะ เกินที่ คุณจะรับไหวนะคะ บางคนบางกรณีนะ แล้วก็แต่ถามว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันผ่านมาแล้วแหละ แต่คุณก็อาจจะยังรู้สึกว่ามันยังมีอะไรที่อยู่ในใจนะคะ แล้วก็ลืมไม่ได้นะคะ กับความรักครั้งเก่า ความรักครั้งนั้นๆ ถึงแม้ปัจจุบันเนี้ยคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ มีครอบครัวใหม่ มีคนรักใหม่แล้วนะคะ มันก็ยังติดอยู่ในใจนะคะมันก็ไม่แปลกหรอกทุกคนคือต่อให้เลิกลาแบบ 5 ปี 10 ปีผ่านไป มันก็ยังมีอะไรบ้างแหละที่ติดอยู่ในใจ อาจจะเป็นความเลวของเขา ความดีของเขานะคะ หรืออะไรก็ช่างเนาะ ก็ไม่ลืมกันนะคะ พลังงานเพื่อนๆกองที่1เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า แล้ว สำหรับคนนะคะที่ยังไม่มีใครอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมีความรอคอย แล้วก็อยากรู้ว่ามันจะมีโอกาสที่จะกลับมาได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งไหมนะคะ คุณและเขาจะมีโอกาสที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งไหมคะ คนที่มีใหม่ไปแล้วก็ <laughs> แอบคิดในใจขำๆคนเดียวก็ได้นะคะ มาดูกันค่ะ 10 ดาบ 1 เหรียญ Strength 7 เหรียญ Page of Pentacles ถามว่ามันมีโอกาสที่คุณและเขาจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งไหมนะคะ เรามองว่ามันไม่ใช่โอกาสที่คุณและเขาจะกลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของโอกาสที่เขาจะ เป็นอีกคนหนึ่ง เป็นคนใหม่นะคะ เหมือนเรื่องราวในอดีตในครั้งนี้ มันทำให้คุณและเขาหรือทั้งคุณและเขานะคะ มันบาดเจ็บแสนสาหัส แล้วก็จบกันแบบ คานไปเลยอะค่ะ คานแบบฝังใจมากๆนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าการที่จบกันครั้งนั้นอ่ะ มันทำให้เขาดีขึ้น เข้มแข็งขึ้น พัฒนาตัวเองได้มากขึ้น ได้เรียนรู้จากสถานการณ์ต่างๆนานามากขึ้น เหมือนเขารู้แต่ว่าตอนนี้เขามาไกลแล้ว เขาเปลี่ยนจากคนที่เคยเป็นเด็กน้อย งอแงนั่งร้องไห้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือตอนนี้เขาเข้มแข็งมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เป็นคนที่ใครๆก็ต้องการ ใครๆที่ก็อยากช่วยเหลือ เป็นคนที่ใครๆก็อยากจะให้โอกาสนะคะ เพราะฉะนั้น เขามาไกลนะคะ มาไกลจนเกินที่เขาจะกลับไปณจุดนั้นนะคะ เรามองว่ามันเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆแล้วงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแล้วเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคนคนนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหม Chariot 2ดาบ 6ถ้วย 10เหรียญ 9ดาบนะคะ ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงค่ะ เขามีความคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงทั้งสองแบบ ในแบบที่ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข แล้วก็ในแบบที่อยู่ด้วยกันแล้วทุกข์ทรมานนะคะ อยู่แล้วแบบเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาคิดถึงทั้งสองแบบ ทั้งในเรื่องที่ดีและเรื่องราวที่ไม่ดีในอดีตนะคะ คนคนนี้ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองอย่างที่บอกว่าเขาจะเปลี่ยนไปนะคะ ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นมั่นคงขึ้นนะคะ เขาก็ยังมีความคิดถึงคุณอยู่ บางครั้งนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาก็อยากกลับมาเหมือนกันนะ มันก็มีแวบๆว่าถ้ากลับมาเป็นครอบครัวด้วยกัน แล้วมันจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ย เขามีความคิดแบบนั้นอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็จบที่ว่าถ้ากลับมาทุกอย่างมันก็จะเป็นเหมือนเดิม ก็คือเหมือนเขาและคุณมันจะไม่มีความสุขนะคะ มันก็จะเป็น ความเครียดมากกว่านะคะ อยู่แล้วแบบไม่ได้ happy ending เหมือนมันในโลกของความคิดนะคะ โลกของความเป็นจริงมันต่างกันนะคะ เขารู้สึกแบบนั้น เดี๋ยว ขอคำแนะนำจากไพ่เพื่อนๆกองที่1หน่อยค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆกองนี้บ้างจ๊ะ Queen of Swords 2เหรียญ The Moon 6เหรียญ 2ไม้เท้า ไพ่อยากจะบอกว่าให้เพื่อนๆกองนี้นะคะ เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่สามารถปรับเปลี่ยนเอาตัวรอดได้กับทุกสถานการณ์นะคะ แล้วก็อย่าเป็นคนขี้กังวลนะคะ อย่าเป็นคนที่คิดมากนะคะ ให้คุณรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ เป็นคนที่มีเมตตา แล้วก็ให้เป็นคนที่มองการไกลนะคะ อย่าคิดแต่ในเรื่องของเรื่องราวอดีตที่มันไม่สามารถที่จะเอาย้อนกลับมาได้นะคะ จงเข้มแข็งแล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็มีความอย่างที่บอกนะคะ ละเอียดรอบคอบและมองการไกล แล้วคุณจะไปได้ไกลมากกว่านี้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับเพื่อนๆกองที่1ก็ขอเอาใจช่วยด้วยนะคะ ขอให้ ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ แล้วก็ได้เจอคนที่ถูกใจสมใจอย่างที่คาดฝันไว้นะคะ ยินดีด้วยจ้า เดี๋ยวเราไปดูกับตัวเลือกที่2กันบ้างนะคะ ว่าตัวเลือกที่2มันจะเป็นยังไงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2กับสีเขียว ตัวเลือกที่2นะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ที่มาพบช่อง Tantawan Tarot ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนเดิมที่ฟังเป็นประจำคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย สนใจดูดวงส่วนตัวกดอ่านรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ ทาง inbox ทางเพจหรือ LINE ID ก็ได้จ้ะ ไม่ว่ากัน โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตดูพลังงานนะคะ โดยรวมของเพื่อนๆที่เลือกกองที่2กันบ้าง 10 เหรียญค่ะ 3 ดาบ 7 ถ้วย 8 ไม้เท้า Knight of Swords นะคะ พลังงานโดยรวมของเพื่อนๆกองที่1นะคะ ก็จะเป็นประมาณว่าตอนนี้ บางคนบางครอบครัวนะคะ ก็มีความสุขกันดีแฮปปี้กันดีนะคะ แต่ก็อาจจะมีความแบบขัดอกขัดใจกันบ้างนะคะ เนื่องจากว่าบางครอบครัวนะคะ เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ แล้วก็อยู่กันหลายคนนะคะ มันก็เลยอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ อาจจะในเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ หรือไม่ก็ในเรื่องของเวลาทำงานร่วมกันนะคะ บางคนเป็นตระกูลใหญ่เนาะ แสดงความคิดเห็นมาไม่เหมือนกัน ก็เกิดการหัวร้อนใส่กัน มีปากเสียงใส่กันได้บ้างนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็บางคนนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่า ระแวง กังวล วิตก เขาเรียกว่ายังไงอะมีแผน มีอะไรอย่างเงี้ย ที่คิดว่าจะต้องใช้เงินเยอะนะคะ ในการจับจ่ายใช้สอยนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็มันเป็นเรื่องจำเป็นที่คุณจะต้องใช้นะคะ มันก็เลยเหมือนแบบ ไม่ซื้อไม่ได้ ไม่จ่ายไม่ได้นะคะ มันก็อาจจะต้องเสียเงิน ค่อนข้างเยอะนะคะ ในเรื่องที่มันจำเป็นจะต้องใช้นะคะ อาจจะมีการเจ็บป่วยนะคะ จ่ายประกันหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มันเป็นเรื่องของความจำเป็นนะคะ พูดถึงประกันนะ ทักมาได้นะคะ อาริอาณอยุธยาค่ะ เราเป็นตัวแทนด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่า คนที่คุณคิดถึงตอนนี้ คุณและเขานะคะ จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งไหมนะคะ คนที่รอคอยคนเก่าอยู่นะคะ คุณและเขานะคะ จะมีโอกาสได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งไหมนะ มาดูกันค่ะ 5 ไม้เท้านะคะ Chariot Page of Cups Page of Swords 7 ดาบนะคะ มองว่า ไม่ถึงกับได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ แต่มองว่าอาจจะมีการ พูดคุยกันบ้างนะคะ ไม่ได้ตัดขาดกันเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่าถึงแม้คุณและเขาอาจจะเลิกลากันไป แยกทางกันไป แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะลดสถานะลงนะคะ เป็นเพื่อนกันหรืออะไรอย่างนี้เนาะ มีการ สอดส่องกันในทางโซเชียลนะคะ มีทักนู่นนั่นนี่อะไรกันบ้างนะคะ แต่ถามว่าจะมีโอกาสกลับมาอยู่ด้วยกันเป็นแบบครอบครัวเดียวกันเลยอ่ะก็น่าจะยากนะคะ เนื่องจากว่าคุณและเขาเนี่ย ลักษณะนิสัยไม่เหมือนกันนะคะ คนนึงแข็ง คนนึงจิตใจดี คนนึงพูดเพราะ คนนึงพูดตรงนะคะ แล้วก็ <laughs> เหมือนแบบมีปากเสียงกันบ่อยครั้งนะคะ เวลาอยู่ร่วมกัน มันก็เลยทำให้แบบการอยู่ร่วมกันน่ะยากนะคะ หรือบางคนอาจจะยังไม่เลิกกันก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แยกกันอยู่ ไปไปมาๆแบบเนี้ย มันเป็นอะไรที่สบายใจมากกว่า สะดวกใจมากกว่าก็เป็นได้นะคะ เพื่อนๆกองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแล้วคนคนนี้ของคุณเนี่ย เขาคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่านะคะ คนคนนี้ของคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่า The World 7 ถ้วย 6 ถ้วย 4 ถ้วย ทำไมมันลดลงลดลงอะถ้วยอะ King of Wands นะคะ คิดถึงไหมนะคะ มีความคิดถึงอย่างแน่นอนนะคะ คิดถึงจริงๆ คือ มันคิดถึง แบบ อยากไปหา อยากอยู่ใกล้นั่นแหละทุกคน แต่ว่าพอในความคิดถึงตรงนี้มันเป็นอะไรที่ หนักอกหนักใจ คือเหมือนคิดแต่ไม่ลงมือทำนะคะ แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าหากจะกลับไปขอโอกาสกับคุณอีกครั้งเนี่ย เขาก็มองว่าคุณคงไม่ให้โอกาสนี้กับเขาหรอกอะไรนะ บางคนเขารู้สึกแบบนี้นะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนไม่ให้โอกาสใครง่ายๆนะคะ ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึง แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ ถ้าตัดสินใจแล้วเลือกแล้วลงมือทำแล้วคุณจะไม่ยอมกลืนน้ำลายตัวเองอย่างแน่นอน เลิกคือเลิกนะคะ อะไรประมาณนี้ แต่ถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงนะคะ อย่างที่บอกนะ มันมีหลายคนหลายกรณีนะคะ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะว่าแต่ละคนอยู่เลนไหนนะคะ general reading นะคะ อย่าไปคิดมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆกองนี้คะ มาดูกันค่ะ Moon 7เหรียญ Justice 9ไม้เท้า 3ไม้เท้า ไพ่ก็อยากจะแนะนำว่านะคะ ไม่ว่าคุณคิดมากแค่ไหน คิดเยอะแค่ไหน ห่วงแค่ไหน กังวลแค่ไหน วิตกแค่ไหนนะคะ หวาดระแวงแค่ไหน มันก็จะยิ่ง เป็นการที่จะทำอะไรที่มันบั่นทอนชีวิตคุณนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณตัดจบมีสติและมีความยุติธรรมในตัวเอง คุณรู้ว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรเนี่ย มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยค่ะ มองเห็นอนาคตนะคะ มองเห็นแสงสว่าง มอง เห็นโอกาสนะคะ ว่าคุณเองนะคะ จะต้องทำอะไรต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าวิตกกังวลกับเรื่องราวในอดีตที่มันผ่านมา มากนะจนเกินไปนะคะ จงมีสติปัญญานะคะ มีสติวิเคราะห์ทบทวนในเรื่องของอนาคตที่จะเกิดขึ้นจะดีกว่านะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2ค่ะ ก็ขอใจช่วยด้วยนะคะ ถ้าเขาเป็นคนดีเป็นคนที่ใช่นะคะ แล้วก็คุณรออยู่ก็ขอให้คุณสมหวังละกันนะคะ มาดูตัวเลือกสุดท้ายค่ะ ตัวเลือกสุดท้าย สีครีม หรือโอรสหรือชมพูแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดติดตามช่อง Tantawan Tarot ให้ด้วยนะคะ ครบ 10,000 ซับเมื่อไหร่นะคะ จะให้ดูดวงฟรี 100 คิวจริงๆ มาจ้ะ แล้วก็ขอบคุณคนเดิมนะคะ ที่คอยฟังเป็นประจำสม่ำเสมอเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่คอยคอมเมนต์น่ารักมากๆนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์เลยจ้า มาดูพลังงานของเพื่อนๆที่เลือกกองที่3กันบ้างค่ะ พลังงานเพื่อนๆกองนี้เป็นอย่างไรคะ High Priestess 9 ดาบ The World 9 เหรียญ 8 เหรียญนะคะ พลังงานของเพื่อนกองนี้ก็มีความสับสนเล็กน้อยนะคะ ไม่ถึงกับมาก แต่บางคนก็มากนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้ อยากทำอะไรเพื่อตัวเอง บางคนมีโปรเจกต์แบบ ทำดั้ง ทำหน้า หรือทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับความสวยความงามของตัวเองนะ เพื่อให้ตัวเองแบบ go inter มากขึ้น worldwide มากขึ้น เหมือนแบบให้ตัวเองสวยแล้วก็ดูดี บางคนอาจจะมี up size นะคะ up นม up อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบตอนนี้คุณคิดมากนะคะ คิดมากในเรื่องของตัวเองนะคะ อยากจะทำให้ตัวเองสวยดูดีนะคะ เพื่อที่จะเหมือนแบบเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เจอคนใหม่ๆ เจอโลกใบใหม่ เหมือนคุณอยากลืมเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็คุณอยากจะเป็นคนใหม่ที่เพียบพร้อมมากขึ้น เก่งมากขึ้น สวยรวยดูดีและมีเงินเก็บอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ พลังงานเพื่อนๆกองนี้ชัดเจนมากว่าคุณหันมารักตัวเองแล้ว อยากดูดี อยากดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ มาดูกันค่ะว่าแล้วคนที่คุณรอคอยนะคะ คนเก่าๆของคุณเนี่ยกับคุณนะคะ มันจะมีโอกาสโอ้ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งไหมนะคะ มาดูกัน ว่าคุณและเขามันจะมีโอกาสกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งไหมคะ The Wheel of Fortune สี่ไม้เท้า The Sun โอ้ยขนลุกเลยเพื่อนๆ แบบเนี้ยชัวร์มีโอกาส โอ้ my god พรหมลิขิตบันดาลชักพา ให้เรามาพบกันทันใด ก่อนกันอยู่กันแสนไกล พรหมลิขิตบันดาลให้ <laughs> ลองได้แค่นี้ <laughs> เรามองว่ามีโอกาสกลับมาอยู่ด้วยกันสูงมากนะคะสำหรับเพื่อนๆกองนี้ แต่นอกเหนือสิ่งนั้นนะคะก็คือการตัดสินใจของคุณนะคะว่าคุณจะเปิดโอกาสให้เขาไหมที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะสำหรับตัวเขาเองนะคะ เขามั่นใจมากว่าเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณ อยากมีชีวิตที่สดใสด้วยกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองมองว่าคุณเนี่ยคือพรหมลิขิตของเขาโชคชะตากำหนดว่าคุณและเขาจะต้องมาได้เจอกันนะคะ เพราะฉะนั้นกองนี้มีโอกาสแบบสูงมาก แต่ณที่นี้ก็คือคุณเองจะต้องเป็นคนเลือกนะคะ ถ้าคุณเซเยสคือมาแน่นอนนะคะ แล้วก็การกลับมาในครั้งเนี้ยเรามองว่ามันมีความสุขมากขึ้น มันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวดีๆมากขึ้นนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้มันไม่ happy แต่การกลับมาครั้งนี้มันก็จะ happy นะคะเพื่อนๆ มันสดใสอ่ะมันเหมือนเขาคิดได้แล้วว่า ตอนนี้คุณคือโลกทั้งใบของเขา คุณคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เขาจะต้องดูแลคุณให้ดีนะคะ หากเขาได้รับโอกาสครั้งนี้ เขาจะไม่ยอมทำให้มัน เป็นเหมือนอดีตที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะคะ โอ้ยดีใจด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูทบทวนดูอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแล้วคนคนนี้เขาคิดถึงคุณไหมคะ เขาคิดถึงคุณไหม มาดูกัน อุ๊ยแต่ไพ่สวยมากเลยจริงๆ โอ้ย <laughs> กระโดดจ้ะ 5 ดาบ 3 ดาบ Knight of Pentacles Ace of Swords Queen of Pentacles นะคะ คิดถึงไหม คิดถึงนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ แต่เขาก็อย่างที่บอกเนาะ เขามีความกังวลใจนะคะ แล้วเขาก็กลัวว่า คุณเนี่ยจะยังไม่ยอมให้อภัยเขานะคะ ยังลืมไม่ได้กับเรื่องราวต่างๆ ที่เขาทำให้คุณเจ็บใจทุกข์ใจหรืออะไรเงี้ย แต่เขาก็พยายามที่จะแสดงออกให้คุณรู้นะว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว แล้วเขาก็ จะไม่ลดละความพยายามในครั้งนี้นะคะ จนกว่าเขาจะง้อคุณได้นะคะ จนกว่าคุณจะยอมรับสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่เขาจะทำให้คุณในครั้งนี้นะคะ คิดถึงคุณถึงขนาดแบบคิดถึงมากอะจนตัวเขาเองรู้สึกแบบเครียดทันทีทุกข์ใจเสียใจเหมือนแบบ คิดจนวิตกจริตไปแล้วอะพูดง่ายๆ คิดเยอะคิดมากด้วยนะคะ คิดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆกองที่3บ้าง ไพ่อยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆกองที่3หรือกองที่ สีชมพู ครีม โอรสนะคะ Knight of Swords 1 ไม้เท้า Page of Pentacles Knight of Wands Temperance นะคะ ไพ่ก็แค่อยากจะแนะนำว่านะคะ ไม่ว่าเรื่องราวในอดีตนะคะ คุณจะเจอกับสถานการณ์อะไรมาก็ช่างนะคะ สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นใหม่ได้เสมอ หากคุณนะคะ พร้อมที่จะให้โอกาสสิ่งใหม่ๆมันจะเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็ความมั่นคงมันจะมาได้นะคะ มันก็จะต้องมีโอกาสเริ่มต้นก่อนนะคะ มันถึงจะมั่นคงได้ รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันนะคะ ถ้ามันไม่มีสิ่งไหนเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลงมันก็จะไม่เกิดขึ้น รวมไปถึงความมั่นคงในชีวิต มันก็ไม่มีอะไรที่แน่แท้และแน่นอนนะคะ ทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตามกาลเวลานะคะเพราะฉะนั้นเหมือนไพ่อยากจะบอกว่าจงให้โอกาสเมื่อคุณอยากให้โอกาส แล้วก็จงอย่ายึดติดนะคะ กับสิ่ง ที่คุณคิดว่ามันมั่นคงนะคะ รวยไม่ทนจนไม่นาน รักแท้ก็มีบ้าง แต่ราคาแพงอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกกองที่3นะคะ ก็จบคำทำนายกับหัวข้อที่ว่าคุณและเขานะคะจะมีโอกาสได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งไหมนะคะ แล้วก็ฝากช่อง Tantawan Tarot ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็รอบหน้าจะทำคลิปดีๆมาให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ร่วมสนุกกันอีกครั้งสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ